จะเดินตาม vital sign ของ OXCASH ครับ เรามี vital sign ในการเดินทางเส้นทางสู่มหาเศรษฐีครับ คุณอยากจะเดินเส้นทางนี้ใช่ไหมครับ คุณอยากจะบอกว่าคุณอยากจะแหมฉันอยากจะเป็นมนุษย์ล้านล้านนะฉันอยากจะจับเงินล้านแล้วไปได้ไหมโค้ชไปได้ครับนะวันนี้เข้ามาเสร็จแล้วครับ มาสร้างอะไรครับ มาสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลที่ชื่อเรียกว่า NFT นะฮะคุณเข้ามาเลยครับ เข้ามาลงทุนคุณอยากจะรวย อยากจะไปเร็วนะฮะสามรหัสวิ่งห้าขึ้น first ก่อน พอคุณขึ้น first เสร็จแล้ว พาตัวเองไปขึ้นนะครับ silver นะฮะทำเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้แหละครับนะฮะถ้าคุณไม่มีเงินที่จะไปต่อคุณก็แค่สร้าง first ลงไปสามชั้นนะฮะคุณก็ขึ้น silver ได้แหละนะฮะทีนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะขึ้นไปที่ emerald ล่ะครับนะฮะขึ้นไปที่ emerald คุณก็แค่สร้าง silver ลงไปสามชั้นครับส่งต่อลงไปครับพอตัวเองขึ้น silver ลงแล้วตัวเองก็ส่งต่อลงไปสามชั้นครับทำแค่นี้เองครับ up ตะกร้าเจ็ดขึ้นไปครับขึ้นตำแหน่ง emerald เลยนะฮะเหมือนผมเนี่ยนะผมขาดอยู่แค่ประมาณพันกว่าเหรียญผมจะขึ้น emerald แล้วนะครับเป้าหมายผมสองเดือนผมจะต้องทำให้ได้อย่างแน่นอนนะฮะทำได้อย่างแน่นอนครับนะฮะทีนี้ถ้าเราจะขึ้นไป Gold Cash ล่ะครับเราก็สร้างไงครับก็ไปสร้าง emerald นี่แหละครับสองรหัสนะฮะสองรหัสแล้วก็ขึ้นตะกร้าแปดนะครับนะขึ้นตะกร้าแปดแล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปรับรางวัล Gold Cash ได้เลยนะมันการันตีรายได้ของคุณนะครับตั้งเท่าไหร่ครับสามแสนกว่านะสามแสนห้าหมื่นบาทครับนะฮะรายได้นะฮะหนึ่งหมื่นเหรียญ ยู เอส อ่านะฮะหนึ่งหมื่นเหรียญ ยู เอส นะฮะมันการันตีรายได้ให้กับคุณนะครับนะฮะทีนี้ถ้าคุณจะขึ้นไปต่ออีกล่ะครับนะฮะถ้าคุณจะขึ้นไปที่ตำแหน่งอะไรนะแพลทินัมนะฮะถ้าคุณจะขึ้นไปแพลทินัมเนี่ยนะฮะคุณก็ไปสร้างอะไรครับคุณก็ไปส่งต่อพอตัวเองขึ้น Gold Cash แล้วก็ไปส่งต่อใน A ส่งต่อใน B นะฮะให้เขาขึ้น Gold Cash ให้เหมือนกับคุณนะเขาเรียกว่าส่งต่อกันลงไปนะครับถ้าวันนี้คุณคุณบอกว่าคุณไม่มีเงินที่จะขึ้นตะกร้าเก้าคุณก็ไปส่งต่อสร้างลงไปครับส่งต่อให้เขาสร้างตัวเองครับนะสร้าง Gold Cash ลงไปสามชั้นเช่นเดียวกันครับนะแล้วคุณก็ up ตะกร้าขึ้นไปที่ตะกร้าเก้านะก็ซื้อบัตรเข้างาน บี จี เอ หนึ่งใบครับเท่านี้เองครับคุณก็จะสามารถขึ้นตำแหน่งแพลทินัมได้เช่นเดียวกันครับอ่าสุดยอดไหมนะฮะแล้วนอกจากนั้นนะครับมันอีกนิดเดียวจะได้จับเงินล้านแล้วโค้ชนะฮะไปสร้างต่อครับนะฮะคุณก็สร้างแพลทินัมลงมาอีกครับนะฮะส่งต่อลงมาอีกครับพอคุณขึ้นแพลทินัมแล้วคุณก็ส่งต่อให้เขาทำเหมือนคุณนะครับพาตัวเองขึ้นแพลทินัมสักสามชั้นครับแล้วคุณก็ up ตะกร้าขึ้นไปตะกร้าสิบครับเพื่อที่คุณจะขึ้นไปรับรางวัลนะฮะเป็นมนุษย์ diamond ครับในรายได้หนึ่งล้านบาทครับทุกคน นะสามหมื่น ยู เอส ดี ที ครับ การันตีรายได้ให้คุณอย่างแน่นอนครับว่าคุณทำได้นะฮะทุกคนทำได้นะฮะบอสสวงบอกไว้แล้วว่าถ้าหนึ่งคนทำได้ ก็คนเท่านั้นแหละครับที่ต้องทำได้ต่อไป อ่านะฮะทีนี้ ไปต่อครับถ้าคุณอยากจะขึ้นไปต่ออีกนะครับตามวัฒนศาสตร์ก็คือ Crown President ครับ คุณก็ไปทำเหมือนเดิมนะครับนะฮะ คุณก็ส่งต่อลงไปครับให้นาย A นาย B นะฮะทำตัวเองขึ้นมาให้เป็น diamond ให้ได้ พาตัวเองขึ้น diamond ให้ได้ครับแล้วก็ส่งต่อกันลงไปอีกครับนาย A ส่งต่อลงไปอีกครับนะส่งต่อนาย C นาย D นาย B ส่งต่อนาย E นาย F ส่งต่อกันลงไปอีกครับสามชั้น เท่านี้เองครับคุณก็อัพตะกร้าสิบขึ้นไปนะฮะทำให้รับรายได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดหมื่น ยู เอส ดี ที ครับ พาตัวเองขึ้น Crown President ทันทีเลย สุดยอดไหมฮะ มาตำแหน่งในฝันของผมเลยนะฮะ Crown President นี่ตำแหน่งในฝันของผมเลยแหละนะฮะสุดยอดและยอดเยี่ยมนะฮะทีนี้ไปดูต่ออีกครับนะฮะถ้าเราอยากจะขึ้นไปตำแหน่งหนึ่งอีกนะฮะมีตำแหน่งหนึ่งอีกอ่า ซี ซี อี นะฮะ <laughs> นะครับตำแหน่ง ซี ดี เนี่ยนะครับน่าจะเป็นตำแหน่งสูงสุดแล้วหรือเปล่านะครับอัพตัวเองขึ้นไปอีกครับนะฮะ ทำแบบนี้แหละครับนะสร้าง Crown President สักสามรหัสครับนะฮะสามรหัสครับแล้วก็ซื้อบัตรเข้างาน บี จี เอ นะฮะทำรายได้ให้ ขึ้นไปถึง หนึ่งแสน ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วเราก็จะขึ้นตำแหน่ง ซี ซี ดี ได้อีกเช่นกัน อ่าเห็นไหมครับทุกๆวันนั้นทรายถ้าคุณเดินตามนะครับคุณสามารถทำได้จริงๆนะครับประสบความสำเร็จได้จริงๆแล้วมีหนึ่งคนที่ทำให้เราเห็นเป็นให้เราดูนะฮะก็มีแต่คนเท่านั้นครับที่ทำได้แต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจนะครับคุณทำได้อย่างแน่นอนนะแต่ถ้าคุณไม่ตัดสินใจนะครับมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับ